สวัสดีด้วยครับผมพวกผมแก้วสายพาเที่ยวนะครับผมเดี๋ยวนี้ เราจะมารีวิว เอฟเฟกต์กีตาร์นะครับผมเป็นของ Metal First นะครับผม จะใช้คู่กับกีตาร์ Yamaha อี อาร์ จี หนึ่งสองหนึ่ง ยู ที่ผมเคยใช้ลงรีวิวไปนะครับผม อันนี้เดี๋ยวจะเป็นการเอาเสียงออกจากแอมป์สดๆเลยนะครับผม จะไม่มีการผ่าน mix ผ่านอะไรนะครับผม การต่อก็จะประมาณนี้ครับผม แจ็คฝั่งนี้จะเป็น line in นะผมใช้ต่อจากกีตาร์เข้าเอฟเฟกต์นะผม แล้วก็ฝั่งนี้เป็น line out ต่อจาก เอฟเฟกต์ออกไปเข้าที่แอมป์กีตาร์นะครับผม แล้วจะเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือใช้ อะแดปเตอร์ เก้า โวลต์นะครับผม ในการต่อครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ผมเผื่อใครแบบว่าไม่ชอบแบบว่าพกอะแดปเตอร์นะผมสามารถเปิด ตรงไอ้เจ้าฝานี้ได้ผมมีปุ่มด้านล่างอยู่นะผมเป็นคล้ายๆปุ่มน็อตนะผม ให้เอามือหมุนไขแล้วก็เอา ถ่านเก้าโวลต์เนี่ยใส่ต่อได้นะผมไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ ส่วนการปรับเลเวลแล้วก็ Distortion อี คิว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เอามาเดี๋ยวเราลองฟังเสียงเลยครับ เดี๋ยว เปิดเสียง clean ธรรมดายังไม่เปิดเสียงแตกนะครับผม เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงจากเอฟเฟกต์ Distortion ของ Metal Zone กันนะครับผม เสียงอาจจะตีแรงหน่อยนะครับผมเดี๋ยวจะตอนผมเปิด volume นะครับ โอเคเรามาลองฟังเสียงกันเลยนะครับผม เมื่อกี้ผมได้ใช้ของ Humbucking ตัวหลังไปนะผมเดี๋ยวรอบนี้มาฟัง Humbucking ตัวหน้าบ้างนะครับผม เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะผม ส่วนใครที่ใช้แบบว่าเพลงที่ว่า ต้องใช้เอฟเฟกต์เสียงแตกโซโล่นะผมก็ เดี๋ยวผมจะเท่าที่ผมรู้นะผมก็จะมีขอบใจเดอร์ท่อนกลางเนี่ยจะใช้ประมาณว่าเสียงแตกอ่อนๆนะผมแล้วก็ มีเพลงไม่บอกเธอนะผมที่ใช้เสียงแตกนะผมแต่เพลงไม่บอกเธอเดี๋ยวผมลองโซโล่ให้ผม แต่เวลาโซโล่นี่บางคนอาจจะหา overdrive มาช่วยหน่อยก็ได้นะผมเดี๋ยวผมจะเปิด overdrive จากตู้นะครับผม เสียงโซโล่จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่คิดว่า เสียงของเจ้าเอฟเฟกต์ Distortion นะผมมัน เบาไปนะครับผม ให้เพิ่มตรงปุ่มด้านซ้ายนี้ผมมันจะเป็นปุ่มเลเวลเสียงนะครับผม ถ้าเป็นผมผมจะเปิดประมาณนี้นะผม เสียงก็จะดีขึ้นเสียงมันก็จะเพิ่มมาอีกระดับนะครับผม ลองฟังเสียงดูครับ หรือใครจะเล่นเป็นแบบเพลงฤดูร้อนก็ได้นะครับผม เสียงก็จะประมาณนี้ครับผม ส่วนใครชอบแบบว่าการปรับ sound อะไรยังไงนะผม แบบว่าใครปรับแบบว่าสมมติไปเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะผม แล้วก็คอนเสิร์ตตามวงโรงเรียนอะไรอย่างนี้ที่ทุกคนอยู่ใน วงของโรงเรียนนะผมแบบว่า mix ปรับแล้วยังไม่ถูกใจเรานะผมสามารถมาเปลี่ยนปรับที่ตรงนี้ได้อีกนะครับผม ถ้าเป็นผมผมส่วนใหญ่ผมจะปรับที่ตรงนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวการรีวิวก็เอฟเฟกต์ Distortion กีตาร์นะครับผมของ Master Source นะครับผม ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ และใครอยากให้ผมทำ cover เพลงอะไรก็สามารถขอมาได้นะครับผมขอบคุณครับ